ทุกคนนี่ฝนตกหนักมากเราอยู่ที่หน้าขยันโฮสเทลคาเฟ่ฝนตกหนักมากเรากำลังจะเดินชมเมือง นะครับทุกคนนี่บรรยากาศน่ารักมาก ลูกค้าแน่นร้านเลยทุกคนไปเราจะเดินไปทางวัดเชียงมั่นนะฮะ <laughs> ทุกคนบรรยากาศแบบนี้ก็เลิศเหมือนกันนะ เนี่ย เราได้ร่มมาจาก โฮสเทลฮะทุกคนจ๋า ก็เลยเดินจะไปไหนดีอะทุกคนเดี๋ยวนึกกันนะอ๋อ จะมีร้านพิซซ่าอร่อยใช่ไหมเราไปกินพิซซ่าแล้วก็ถ่าย บรรยากาศในพิซซ่าฝนๆแบบนี้ไหม ซ้ายมือนี่ไงจะเป็นวัดเชียงมั่นทุกคนต้องเดินดีๆนะเพราะถนนตรงนี้บางทีรถวิ่งไวมาก นะครับ นะฮะ บริการดีมากนะฮะพี่สาวใจดีฮะก็คือดูแลนะฮะนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเลยเมื่อกี้เห็นไหมผู้หญิงสวยๆอะฮะนี่ฮะวัดเชียงมั่นรั้วแบบนี้เลยออกไปทะลุไปก็จะเป็นคูเมืองประตูช้างเผือกทุกคนใครจะไปอนุสาวรีย์ช้างเผือกพญาปราบมารกับพญาปราบจักรวาลอะไรอะฮะนั่นแหละจะอยู่ตรงนั้นสองรูปสองเชือกตรงบขสช้างเผือกนะฮะเมื่อเช้าเราก็ไปกินข้าวขาหมูอร่อยอร่อยตรงนั้นฮะชื่อร้านอะไรแล้วนะเดี๋ยวก่อนนึกก่อน ชื่อร้านต้าหมิงโอชา นะฮะทุกคนเนี่ยฮะเราเดินตรงนี้มันทะลุกันถึงถนนมูลเมืองถนนมูลเมืองก็ถนนหน้าประตูท่าแพทุกคนซึ่งถ้าเกิดเราออกจากประตูท่าแพก็จะเป็นถนนราชดำเนินมุ่งหน้าวัดพระสิงห์ถูกไหมแต่ก่อนจะถึงแยกหน้าวัดพระสิงห์อ่ะก็จะเป็นสี่แยกถนนวัดเจดีย์หลวงเราก็จะเลี้ยวไปทาง อนุสาวรีย์สามกษัตริย์แล้วก็มา ด้านตรงนี้ค่ะนี่ฮะด้านหลังเนี่ยก็จะเจอ ขยันโฮสเทลหาเดินมาได้จากอนุสาวรีย์สามกษัตริย์เราออกทางนั้นก็ได้เมื่อกี้แต่เรามาทางนี้เพื่อจะไปถนนมูลเมืองซอย9พิซซ่าไปกินพิซซ่าแบบถาดเล็กๆอร่อยอร่อยเบาๆค่ะเพราะมื้อเย็นเราจะไม่กินอะไรอยู่แล้วปกติใช่ป่ะ ลดหุ่นค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ เป็น วัดเชียงมั่นฝนตกตกทุกคน ก็จะมีเจดีย์ช้างล้อม ออกทางนี้ก็ได้เนาะ นะฮะนี่ฮะ ถ่ายไปฝนตกไปกลางร่มไปถือมือถือไป นี่ฮะ เจดีย์ช้างล้อมสวยไหม นี่เลยทุกคน นี่พูดถึงมะม่วงทุกคน นี่ฮะมีการบรรยายสรรพคุณประโยชน์นะฮะเกี่ยวกับตอนสมัยก่อนมีครั้งหนึ่งพระเทวทัตคิดปองร้ายพระพุทธองค์ได้กลิ้งก้อนหินใหญ่ลงมาหมายจะ ทับพระพุทธเจ้าก้อนหินเกิดกระแทกกับ หินกระแทกกันเป็นชิ้นๆแตกละเอียดนะก้อนหนึ่งกระเด็นไปกระทบพระบาททำให้พระโลหิตห่อ นะฮะส่วนพระเทวทัตการต่อมาถูกธรณีสูบเพราะคิดร้ายต่อพระพุทธเจ้าไปครับทุกคนจ๋าอ่ะก็คือจะมีเขียนให้ความรู้ นะฮะ นี่ต้นโพรมิเกเนตใช่ไหมเป็นทับทิมโอ้ยลูกดกใช่ ไม่มีใครเก็บนะทุกคนจ้ะ แล้วก็ นี่คือวัดพระอารามหลวงแห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ฝนตกหนักมากดูแบบนี้ในกล้องจะไม่เห็นเนาะ จะไม่เห็นถึงความตกหนัก ดูตกหนักคือจะเป็นอย่างนี้ต้องนอนโรงแรมฮะไม่ออกไปไหนฮะ ใช่ไหม นอนโรงแรมสบายๆน่านอนมาก วัดล่ามช้างจะอยู่ตรงนู้นนะฮะเห็นไหมฮะเยื้องๆกันกับวัดเชียงมั่นนะฮะวัดแรกของจังหวัดเชียงใหม่ก็คือวัดเชียงมั่นนะฮะ ทุกคนเราเดินออกมาจากวัดเชียงมั่นใช่ไหมเนี่ยถ้าเกิดเราไปนี่จะเป็นคูเมืองประตูช้างเผือกเราจะเจอถนนมูลเมืองซอย9ทุกคนจ้ะเราเดินตรงนี้เลย นะฮะสืบทราบมาว่า พิซซ่าทุกคน ร้านอะไรนะ วายใช่ไหม Why Pizza นะฮะก็จะอยู่ในซอยนี้ ปากซอยด้านหน้าแต่นี้มันด้านหลังด้านในฮะทุกคนทะลุถึงกันหมดทุกคนถ้าเกิดเราไม่เดินนะเอาแต่มาเที่ยวแล้วก็มัวแต่โบกรถขับรถเขาก็จะรู้แต่เส้นทางรถจะไม่รู้ทางลัดฮะจะไม่รู้ว่าวัดเชียงมั่นอยู่ใกล้กับอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ใกล้กับ ขยันโฮสเทลแค่ไม่กี่ก้าวจริงๆทะลุออกมาก็เป็นถนนช้างเผือกประตูสวนดอกข้าวขาหมูอร่อยอยู่ตรงไหนจะไม่รู้อีกแล้วก็บขสช้างเผือกอยู่ตรงไหนอนุสาวรีย์ช้างก็จะไม่รู้อีกใช่ไหมอนุสาวรีย์ช้างเผือกบางคนมาเชียงใหม่นี่ไม่เคยรู้หรอกจะขึ้นแต่ดอยจะไปแต่บ่อน้ำร้อนจะไปแต่สันกำแพงดอยอินทนนท์ดอยสุเทพอะไรประมาณนี้ คือเข้ามาในซอย9แล้วจะงงมากร้านเยอะมากที่พักเยอะมาก นี่ฮะสารพัดสารเพทุกคนจ๋าเชียงใหม่แบบนาแน่นไปด้วยแบบอะไรต่างๆของกินอร่อยที่พักนะฮะแต่อยากให้มาขยันโฮสเทลเพราะว่าเป็นใจกลางที่หาง่ายมากจำง่ายๆว่าวัดเชียงมั่นนะฮะทุกคนก็จะรู้เลยแล้วก็เดินทีนี้ก็จะไปซอกแซกไปไหนก็ไปฮะเพราะว่ามีที่เที่ยวเยอะจริงๆในเมืองเนี่ยใครจะไม่ชำนาญนะฮะส่วนใหญ่จะขึ้นดอยไปใช่ปะ ในเมืองนี่แหละเสน่ห์วัดวา9วัด19วัดเยอะมาก ฝนตกหนักมากรองเท้าฉันเปียกหมดเลยดูสิทุกคน เนี่ยค่ะ ทุกคนรองเท้าคู่ละ 9,800 แพงที่สุดในชีวิตค่ะ เพราะเป็นรองเท้าสานจากอเมริกาไม่ใช่เวอร์นะฮะอันนี้เรื่องจริงค่ะ สวยถูกใจเลยชอบค่ะทุกคน พรุ่งนี้เราวางแผนว่าจะไปลำพูนค่ะทุกคนเพราะว่าเป็นเมืองที่ปราบเซียนนะฮะ บางคนบอกว่าถ้าไม่ตั้งใจไปจริงก็จะไปลำบากมากลำพูนนะรถสาธารณะก็ไม่มีเพราะเราไม่ได้ขับรถมาเลยฮะทุกคน เราต้องลุยๆค่ะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่พักจะกระจัดกระจายกันเป็นกิโล3กิโล4กิโลเดินกันอย่างสนุกสนานนะฮะ ทุกคนถนนมูลเมืองออกมาถึงก็จะเห็นคูเมือง แล้วก็เห็นวัดนะฮะวัดเยอะเห็นไหมเจอออกมาตรงไหนก็วัด หา Why Pizza ว้ายเจอแล้วนั่นไง Why Pizza ทุกคนจะเห็นยังป้ายแดงๆ Why Pizza เนี่ยที่มีรถสเก็ตสกูตเตอร์เนี่ยฮะ นี่ไง เห็นไหมฝนตกสนุกสนาน เลิศมากถึงแล้วเลิศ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  ก่อนที่ร้านจะยุ่งไปกว่านี้เราต้องแอบมานั่ง นะฮะถ่ายทำไปแบบชิลๆค่ะ